สวัสดีค่ะ ขนม K2 PLUTO ค่ะ วันนี้นะคะ ขนมจะมาแนะนำ ห้า แอปพลิเคชัน อ่านนิยายยูริออนไลน์ บนมือถือที่สามารถอ่านได้ทุกที่ทุกเวลา แล้วก็โหลดฟรีอีกด้วย นอกจากนี้เนี่ยยังสามารถโดเนทเป็นกำลังใจให้กับนักเขียนแบบง่ายๆได้ด้วยนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปชมกันเลยดีกว่าค่ะ เริ่มจากลำดับที่ ห้า กับแอป Fiction Lock นะคะ เป็นแอปที่รวบรวมนิยายยูริไว้ค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะคะ ทั้งแบบนิยายแปล นิยายจากนักเขียนบ้านเรานะคะ รวมไปถึงการ์ตูนหรือว่ามังงะแนวยูริอีกหลายเรื่องเลย เรื่องที่ขนมชอบที่สุดในแอปนี้เนี่ยคงจะเป็น Secret Issue ปมลับปมรักนะคะ แต่ว่าอ่านมาหลายเดือนแล้วยังไม่จบสักทีนะคะ เพราะว่าเนื้อเรื่องเนี่ยค่อนข้างที่จะยาว แล้วก็ตอนนี้ไม่มีเหรียญเติมแล้วนะคะ <laughs> นักอ่านก็สามารถซื้อรายตอนส่งเหรียญเป็นกำลังใจให้กับนักเขียนได้ด้วยนะคะ แล้วก็ยังสามารถซื้ออีบุ๊กจากนักเขียนสำนักพิมพ์ผ่านแอปนี้ได้เลยนะคะ ถือได้ว่าเป็นแอปหนึ่งที่สะดวกมากๆเลยนะคะ ในส่วนของข้อดีของแอป Fiction Lock นะคะ ก็จะมีนิยายแปลเยอะมากๆเลยนะคะ เหรียญเริ่มต้นที่ ยี่สิบเก้า บาท เราจะได้ทั้งหมด สิบเก้า เหรียญนะคะ สามารถซื้ออีบุ๊กได้เลยในแอปนะ ลำดับ สี่ นะคะ กับแอปทันวลัย เป็นอีกแอปหนึ่งที่รวบรวมผลงานของนักเขียนในหมวดนิยายยูริเอาไว้เยอะมากๆเลยนะ แต่ส่วนใหญ่เนี่ยจะเน้นเรื่องราวไปทาง เอ็น ซี มากกว่านะคะ เพราะว่าจากที่เลื่อนๆดูแล้วเนี่ยก็จะเห็นเครื่องหมายบวกอยู่ท้ายเรื่องแทบจะทุกเรื่องเลยนะคะ แต่ก็มีแนวเนื้อเรื่องที่หลากหลายนะ นอกจากแนวนี้เนี่ยก็ยังมีรักโรแมนติก สืบสวน ดราม่า ทั้งแบบหนักมากนะคะ แบบปวดตับเลย แล้วก็แบบเบาๆ พอให้หัวใจกลุ่มกลิ่มนะคะ ใครที่ชอบแนวนี้เนี่ย ขนมก็ขอแนะนำแอปนี้เลยค่ะ หน้าตาของแอปทันวลัยนะคะ ก็เปลี่ยนไปมากเลยนะคะ คือสามารถใช้งานได้มากขึ้น อย่างเมื่อก่อนเนี้ยเราอาจจะติดปัญหาตรงที่ว่าค้นหานิยายไม่ได้นะคะ หรือว่า เอ่อ การทำงานของแอปพลิเคชันเนี่ยค่อนข้างที่จะซับซ้อน แต่ณปัจจุบันนี้แอปทันวลัยเปลี่ยนหน้าตาไปเยอะมากๆเลย สวยนะคะ แล้วก็ใช้งานง่ายด้วย ในส่วนของข้อดีนะคะ แอปธันวาลัยเนี่ยใช้กุญแจที่สามารถดูโฆษณาฟรีได้นะคะ เหรียญเริ่มต้นที่ ยี่สิบเก้า บาทเหมือนกัน แต่ว่าเราจะได้ วี ไอ พี สอง วันกับอีก ยี่สิบ ชั่วโมงนะคะ วี ไอ พี คืออะไร วี ไอ พี เนี่ยก็คือไม่ติดโฆษณาตอนที่เราอ่านนิยายนะคะ มีนิยายลดราคาแบบ flash sale นะคะ เยอะมากๆเลยนะ ราคาเนี่ยไม่ถึง หนึ่งร้อย บาทด้วยซ้ำ นอกจากนี้เนี่ยยังสามารถอ่านแบบออฟไลน์ได้ด้วยนะคะ ลำดับที่สามกับแอปนี้เลย จอยลดา แอปนี้เนี่ยเป็นหนึ่งที่เรียกได้ว่าแทบจะไม่มีใครไม่รู้จักจอยลดาเลยนะคะ เพราะว่าเป็นแอปที่มีความนิยมมากๆเลยนะ ในนิยายรูปแบบแชทนะคะ เป็นนิยายรูปแบบใหม่ของการอ่านเลยนะ feel เนี่ยจะเหมือนอ่านแชทระหว่างบุคคลนะคะ ทั้งภาพแล้วก็เสียงเลย แต่ก็มีจอยสตอรี่ให้เราอ่านเป็นเหมือนกับนิยายทั่วไปนะ ในแอปเนี่ยมีหลากหลายสไตล์ให้เราได้เลือกอ่านมากๆเลยนะคะ ทั้ง fiction แบบคู่จิ้นศิลปิน ดารา ทั้งไทยและเทศเลยนะ ส่วนใหญ่จะเป็นคู่จิ้นศิลปินเกาหลีนะคะ ถ้าเป็นขนมเนี่ยก็คงจะเลือกอ่านคู่ของแทนนี่นะ ไม่รู้ว่ามีเรื่องไหนที่น่ารักน่ารักหรือเปล่า แต่ถ้าใครเนี่ยได้อ่านคู่นี้ก็แนะนำขนมที่ใต้คอมเมนต์หน่อยนะคะ นอกจากนี้เนี่ยก็ยังจะมีจอยไลฟ์ด้วยนะคะสำหรับสายฟัง feel จะเหมือนกับไลฟ์สดคุยกับนักเขียนหรือว่าดีเจนะคะ แต่ว่าไม่เห็นหน้านะ ส่วนตัวเนี่ยขนมมองว่าแอปนี้เนี่ยเป็นแอปที่มีความหลากหลายในการเลือกอ่านนิยายมากเลยนะคะ แล้วก็ทำให้รู้สึกว่าเราใกล้ชิดกับนักเขียนที่เราชื่นชอบด้วยนะคะ ข้อดีของจอยลดานะคะ ก็เป็นนิยายแชทนะคะ มีทั้งแชทแล้วก็บรรยายเลยนะ เป็น วี ไอ พี เนี่ยก็จะไม่มีโฆษณากวนใจนะคะ ราคาเนี่ยเริ่มต้นที่ ยี่สิบเก้า บาทนะคะ ตอนนี้ก็มีโปรโมชั่น สอง เดือนแถม หนึ่ง เดือนนะคะ ราคา ห้าสิบเก้า บาทนะคะ จาก แปดสิบเจ็ด บาทนะ ก็ถือว่าลดไปเยอะมากๆเลย มีจอยไลฟ์นะคะให้ฟัง หรือว่าเราเนี่ยสามารถเข้าร่วมไปพูดคุยเป็นกลุ่มได้นะคะ กิจกรรมในแอปเนี่ยก็เยอะมากๆเลย ใช้ทั้งเหรียญแล้วก็ candy นะคะ candy เนี่ยเราก็สามารถดูโฆษณาเพื่อรับฟรีได้เหมือนกันนะ ลำดับที่สองกับแอปเด็กดี แอปนี้นะคะเป็นแอปแรกๆที่ทำให้ขนมเนี่ยได้รู้จักกับ writer หลายๆคนเลยนะคะ ที่มีผลงานให้เราติดตามมากมายเลย บอกได้เลยนะคะว่านักเขียนดังๆที่เป็นแนวยูริอยู่ในแอปนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลยนะ นิยายส่วนใหญ่จะออกไปทางแนวใสๆน่ารักนะคะ ทั้งแนวโรแมนติก แฟนตาซี ดราม่า ไซไฟ รวมไปถึงต่างโลก ถือว่ามีนิยายยูริให้เราเลือกอ่านเนี่ยได้หลากหลาย แล้วก็สามารถซื้อนิยายในรูปแบบของ อีบุ๊ก ได้ด้วยนะคะ ในส่วนของข้อดีของแอปเด็กดีนะคะ มีช่องทางซื้อเหรียญเยอะมากเลยนะ แต่ว่าซื้อแบบ คิว อาร์ Code เนี่ยก็นับว่าเป็นช่องทางการซื้อที่คุ้มที่สุดนะคะ มีนิยายให้เราเลือกอ่านเยอะหลายประเภทหลายแนวนะ แล้วก็ไม่เน้นไปทาง เอ็น ซี นะคะ สามารถซื้อ อีบุ๊ก ผ่านแอปนี้ได้เลย และลำดับที่หนึ่งก็คือ Read อะไรนะคะ แอปที่ขนมใช้เป็นประจำ แล้วก็โหลดติดเครื่องเอาไว้ทุกเครื่องที่ขนมมีเลยนะ ส่วนตัวเนี่ยขนมเทใจให้กับแอปนี้มากที่สุดเลยนะคะ เพราะว่าเข้าใจในการใช้งานง่ายนะ เวลาที่เราตั้งค่าหมวดหมู่นิยายเอาไว้นะคะ มันก็ไม่เด้งหลุดนะคะ คือเราไม่ต้องมานั่งกรองใหม่ทุกครั้งที่เราเข้าแอปอะไรทำนองนี้นะ แล้วก็มีนิยายให้อ่านเยอะมากเลยนะคะ ทั้งแบบที่ฟรีทั้งเรื่องเลย แล้วก็ติดเหรียญบางตอน แถมยังส่งของขวัญน่ารักน่ารักโดเนทเป็นกำลังใจให้กับ writer เท่าไหร่ก็ได้นะคะ ตามที่เราสะดวกเลย และก็เป็นอีกแอปหนึ่งที่มีนักเขียนชื่อดังหลายๆคนลงผลงานไว้ด้วยนะ ใครที่ชอบนิยายที่มีความหลากหลาย แล้วก็แอปพลิเคชันดีๆแบบนี้เนี่ยขนมแนะนำแอปนี้เลยนะ ข้อดีของ Read อะไรนะคะ ก็มีนิยายเยอะนะคะ ทั้งเป็นนิยายบรรยายแล้วก็นิยายแชทนะคะ เราเนี่ยสามารถแชทกับนักเขียนได้ด้วยนะ ใช้เหรียญร่วมกับ เมฟคอย นะคะ เราสามารถเติม เมฟคอย เนี่ยไว้สำหรับซื้อ อีบุ๊ก ในเมฟก็ได้ หรือว่าใช้โดเนทให้กับนักเขียนใน Read อะไรก็ได้นะคะ ไม่ต้องกรองหมวดหมู่ทุกครั้งที่เราเข้าแอปนะคะ ราคาเหรียญเนี่ยเริ่มต้นที่ ยี่สิบเก้า บาท เราจะได้ทั้งหมด ยี่สิบ เหรียญนะคะ สามารถ พรีออเดอร์ผ่านแอปนี้ได้เลย ถือว่าสะดวกมากๆเลยนะคะ ทั้งหมดนี้ก็คือ ห้า แอปพลิเคชันที่ขนมแนะนำมา สามารถดาวน์โหลดได้ฟรีทั้ง iOS แล้วก็ Android นะคะ สำหรับบางเรื่องที่ติดเหรียญขนมมองว่าการจะเขียนนิยายออกมาสักเรื่องหนึ่งนะคะ ต้องใช้ทั้งเวลาความคิดในแต่ละตอนนี้ค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลย หนึ่งตอนที่ติดเหรียญก็ไม่แพงเท่าไหร่นะคะ นั่นก็ถือว่าเป็นรายได้ เป็นค่าไฟ ค่าความคิดของผู้แต่งนะคะ การที่เราสนับสนุนก็เหมือนกับส่งกำลังใจให้ writer เพื่อสร้างผลงานดีๆให้เราได้อ่านอีกนั่นเอง สำหรับแฟนนิยายยูริหรือว่าแนวอื่นๆนะคะ ก็ต้องมีหนึ่งใน 5 แอปที่ขนมแนะนำในวันนี้ติดเครื่องเอาไว้อย่างแน่นอนเลยค่ะ สำหรับวันนี้ขนมขอตัวลาไปก่อน ถ้าหากชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะคะ คลิปหน้าขนมจะหยิบนิยายเรื่องอะไรมาแนะนำ อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะ ไว้เจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ